เฮ้ยแก dragoblox วันนี้เรา เล่น bedwars อีก คราวนี้เปลี่ยนคน สวัสดีครับฟู
ห้า
เฮ้ย ทำไมมันแหลกจังเลย
เออใครจะสร้างปาร์ตี้เร็วๆสร้างเร็ว
ดาโก้บูด
อะไร
ๆเคสเข้ามา กันเลยกันเลย
ก็เลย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 
กันเลยกันเลยเออ
กดดิ
เดี๋ยว
อ่ะฮะ อืม
อืมใช้อันนี้ดีกว่า
อืมอืมเรียบร้อยเลย
โอ้ยโอ้ ยโอ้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 ย
ให้โอน
โอ้
ได้ตังค์วะ
โอนออนออน
ยโอ้ยโอ้ย
ได้ตังค์วะ
โอ้ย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 
เหมือนเดิมเพชรเหมือนเดิม
แหลก
โอ้ยโอ้ยเพชรเหมือนเดิม
อยู่ไหนกันนะ
โอเค
ทำไมพวกแกโหลดช้าจังอะ
มาเริ่ม
ไม่เอา ดูโทรศัพท์ด้วย เราเล่นอะไรกันอยู่
เดี๋ยวส่องดู
อืม
เนาเนา
อยากปรับกราฟิกจังเลย
เนาเนา แล้วทำยังไงถึงจะให้ให้ เอ็กพี มันเพิ่มอ่ะ
ก็ขุด ไม่ก็
ทำอะไรก็ได้ที่มันดีอะอย่างเช่นไปขุด อย่างเช่นขุดหรือฆ่าคนเนี่ยเออ
อืม หัวไม้ต่างเลย
เอ้าทำไมไม่เห็นไม่เห็นคราฟอะไรได้อ่ะ
อืมแล้วยังไม่อัพเลย
อาบาโตะคำ
เดี๋ยวเอาไปฟาร์มแป๊บ
ต้องรอให้เวล up ด้วยเหรอ
เอ้ยแต่ว่าเราบล็อกไม่พอ
เนี่ยเวลอัพแล้ว
เนี่ยต้องอัพเลย
ไหนไม่เห็นได้เลยหรือว่าเราตัวเรามันใช้ได้แค่ดาบ
ต้นไม้คือ
น่าจะใช่
อ้าวรายการจริงด้วย
ฮะอะไร
เราเอาไป อืม
โอเคเราจะเก็บเพชรตรงไหนดี
ยา
ทำไมเอ็มก็อยู่ข้างล่างเหมือนเนาะ
อู้เพชร
ใช่
Oh no creeper oh no oh no Skibidi toilet อู้
มันต้องแย่งนะ
skibidi ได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 
มันต้องแย่งเพชรก่อน
yes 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 yes
What the hell
What the hell
อาบาโต
อ๋อมาเจ๊
เอ่อนี่ไม่อ๋อไม่พอ ไม่พอไม่ไหว
เออเพื่อนเราต้องจะพร้อมเลย มีทางขึ้นอยู่นี่หว่า
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวแล้ว
เย้เพชร
เดี๋ยวก่อน
จังหวะนี้
เนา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 
ได้เอเมอรัลด์กับเพชรกลับมาหกอันอย่างละหกอัน
ใช่เหรอ
ใช่
ขอขอขอสามอันดิ
มันทำยังไงครับ แล้วขอใช้ก่อนก่อน
ขอสามอันดิ
เฮ้ยอันนี้เพชรเพชรมันไม่ให้ไม่ได้เลยเพชรมันต้องมาเอามาเอา
ไม่เราเราหมายถึงไอ้นั่นอะ เอเมอรัล อยากครับดาบเราอะ
แป๊บนึง อืม
เรายังไม่ได้ป้องกันบ้านเลย
มาต้องกัน เราหมดละ เราใช้ค้อนไป ซานาเมยะเอเอวะกาวะกาเอเอ
โอ้
ต้องรอ
เพชรน่าไปเก็บ emerald กับเพชรมา
โอเค ก็หนึ่ง
เราขอฟาร์มเหล็กแป๊บ
อ่าเอ่อ คาบไว้ป้องกันตัว ลืมคาบไอ้นี่เลย ตัวไหนน่ะอ๋อเนี่ย
Get it now, get it now, get it now, get it now,
ได้เพชรมาหกอัน แล้วเอเมอรัล
let's go.
บอกเอ้ยเอ้ยอะไรอ๋อ ตกจากที่สูงตายไม่ตายดิแค่เจ็บเฉยๆตกใจหมดเลยนึกว่า
เฮ้ย แล้วตกใจเลย
นึกว่ายาบิดตีมา
แล้วกล่องไปอยู่ตรงไหนกล่องนี้
เรามาแล้วเราได้ดาบของเราแล้ว
อือฮะ
ไอ้น้อง
มันจะไปกินอะไร
ดูดาบเราดิ ดาบเราเท่เปล่า
อ๋อฮะ เติมเหรอ
มันเป็นมันเป็นตัวละครอ่ะ
โอ้โหโคตรขี้โกง
เฮ้ยเนี่ยเราอัพดาบเรา นี่ไง
เออเลยทำไมนะออกไปเอาเมลอน หรือ อืม
แป๊บหนึ่ง
ฝั่งนั้นเงียบเลย
เราตัดสินใจแล้ว
ยายว่า
เราจะไปบุกมันเลย
แป๊บนึงเราให้เราเก็บเมลอนก่อน เพราะมันบุกมาเท่ากับตาย เพราะว่าเรามี ค้อน
ค้อนทอง
ค้อนเพชร ค้อนเพชร กับ นี้เลย
เรามีดราก้อนบอล
เอ้ยคอนเพชรเรากลัว
ฮะ
ขยันฟาร์มจังเลยเราตายแน่ เชื่อดิเราตายขยันฟาร์มขนาดเนี้ย
เออคือตอนนี้เราจะอัพอันนี้ก่อน อัพอะไรดีเอา spawn เพชรแล้วกัน ตัวแปด emerald ไม่ได้มี emerald มั้ยเนี่ย
ทุบเตียงหาอะไร
สวย เดี๋ยวจะกล่องพอดีเลย
เกือบ
แล้วได้ชุดเกราะเพชรแล้ว
เราเกือบตีบ้านมันแตกแล้ว
<laughs> เราสามารถบุกไปได้เนี่ย
แต่เรายังไม่ได้การบ้านเลย
อืมลืมกันบ้านเลย
ฮะการบ้าน
เอ้า
นั่นแหละการบ้าน
<laughs> What the heck
เกการบ้านให้เราหน่อย
แป๊บนึงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราโดนตีบ้านแตก ตายเลยนะ
ไม่ ไม่โดนหรอก ไม่ตาย
นั่นแหละมันเหมือนกัน
เพราะว่าเรา คือ รูวัด
เดี๋ยวก่อน เราตายแล้วดาบเราหายเลยอ่ะ
ก็สั่ง
ไปสู้กับมันใหม่ดีกว่า
อ้าวเพชรในข้างมันไม่ตาย
โอ้รถแหลกมากเลยเรา เราลดกราฟิกก่อน
เราหลอกกันน้อย
เราเลื่อนปื๊ดเลยเฮ้ย ไม่เราต้องเอาแค่นี้ไป
อืม อืมเก็บของ
อืม
อืม ห้ามตกตายนะ What do
อืม
not
อืม กลับขึ้นมาแล้วนี่แก
มีใครจะตาย
แม่ โอ้
บ้านก่อนละกัน
เปิดบ้านเลย
มันจะบุกบ้านเราหรือฆ่าเรา เอ ไอ จะฆ่าเรา
ขโมย emerald ด้วย
โอ้เรายังไม่ได้เก็บ emerald เลยโอ้
เพชรเราคิดว่าเราจะเปิดเปิดอันนี้
บายบาย
enchant ไหม
ฮะอะไร
จะเปิด enchant ไหม เอ้ยเราว่ายังดีกว่า
Enchant เออยังยังยัง เฮ้ย
เอาไป
ดาบเราตันแล้ว
โคตรไวเลย
เราจะเก็บ emerald ไว้เพื่อเผื่อเราตายไงเดี๋ยวเรา
ขอนไฟฟ้า
ถ้าเราตายเฮ้ย เดี๋ยว อืม อันนี้ก็เรายังไม่ได้อัพ ยังไม่ได้อัพอันนี้เลย
เอาไปเลย
อัพก็
เยี่ยม เราอันนี้ก่อน เดี๋ยวบิดในตายแน่ ฝากเก็บเอเมอรัล
ไปไหน เออฮ่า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 
ฝากเก็บเอเมอรัลให้ด้วย
หนีไปไหนไม่รอดหรอก อืมผีหลอกวิญญาณหลอนน้อง อ้าวเดี๋ยวนะ
อ้าว
ตายแล้วเหรอ
เราไปตีบ้านไง
ไม่รู้ เราตอนนั้นเรายังเห็นมันไม่แตกกันเลย
อ๋อเรารู้แล้ว เคลียร์เกม
เรียเกนเหรอ